สวัสดีครับผมนายกิตตินันท์รัตนสุพรรณเวชระดับชั้นปวช 3เลขที่010ครับแผนกช่างไฟฟ้ากำลัง วันนี้ผมจะมาซ่อมลำโพงดังข้างเดียวครับผม เชิญรับชมเลยครับ และนี่ก็คือลำโพงที่ผมจะมาทำการซ่อมในวันนี้ครับ เป็นลำโพงรุ่น Sterno นะครับ ถือว่าเป็นลำโพงคอมที่ดีนะครับ แต่ชอบมีข้อเสียก็คือ วอลลุ่มพังบ้าง หรือดังข้างเดียวบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการซ่อมลำโพงแบบง่ายๆก่อนนะครับ ก่อนอื่นเราไปดูปัญหาของลำโพงก่อนนะครับ โดยเดี๋ยวผมจะทำการเปิดเพลงเพื่อเทสลำโพงนะครับ เรามาดูปัญหาของมันกันดีกว่าครับ นี่นะครับปัญหาของมัน ลำโพงซ้ายดังนะครับ แต่ลำโพงขวาไม่ดังครับ ก่อนซ่อมก็อย่าลืมปิดสวิตช์ถอดปลั๊กนะครับ เพื่อป้องกันไฟช็อตนะครับ จากนั้นให้เราทำการไขน็อตออกนะครับ 4 ตัว นี่นะครับ สวิตช์ปรับวอลลุ่มของลำโพงตัวนี้ยังใช้การได้ดีเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่เสีย แต่ถ้าหากสำหรับใครที่สวิตช์วอลลุ่มเสียนะให้ทำการเชื่อมจุดนี้ครับ กับจุดนี้เข้าด้วยกันนะครับ พอเสียบปลั๊กปั๊บไฟจะติดขึ้นมาทันทีเลยครับ ส่วนตรงนี้เป็นลำโพงซ้ายนะครับ จุดนี้คือลำโพงซ้ายนะครับ ถ้ามันไม่ดังนะครับ ให้ทำการเชื่อมสองขานี้ติดกันเลยนะครับ ส่วนนี้คือลำโพงขวานะครับ ถ้าไม่ดังครับ ให้ทำการเชื่อมติดกันเลยครับ ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาแบบง่ายๆนะครับ เราไปลองทำกันเลยครับ กันเลยครับ เสร็จแล้วครับ นี่นะครับ พอทำเสร็จแล้วก็ ใส่ฝาครอบให้เรียบร้อยครับ แล้วก็อย่าลืมใส่น็อตนะ ให้ครบ เสร็จแล้วเราก็จะไปลองเทสกันนะครับ นี่นะครับ ลำโพงขวานะครับ ดังดีนะครับ ลำโพงซ้ายด้วยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการซ่อม ลำโพงคอมแบบง่ายๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับจากครั้งที่แล้วนะครับที่ผมได้ทำการสอนวิธีการซ่อมลำโพงคอมนะครับ ครั้งนี้ผมจะมาสอนวิธีการซ่อมลำโพงหูฟังแบบมีสายรุ่นเก่านะครับ อันนี้คือหูฟังโทรศัพท์แบบมีสายรุ่นเก่านะครับ และเนื่องจากก่อนหน้านี้ผมได้ทำการใช้มัลติมิเตอร์ตรวจเช็คสายที่เข้าหูฟังซ้ายและหูฟังขวาแล้วนะครับ ปรากฏว่าไม่มีสายใดขาดนะครับ จึงทำให้ผมสันนิษฐานได้ว่า น่าจะมีปัญหาที่ตัวแจ็คเสียบหูฟังนะครับ เสียบเข้ากับที่เสียบเข้ากับโทรศัพท์นะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เราทำการละลายหัวแจ็คนะครับ โดยใช้หัวแรงนะครับ ละลายยางที่หุ้มอยู่นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ายางในนี้จะละลายไปได้เยอะนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูหลักวิธีการทำนะครับ พอเราละลายหัวแจ็คเสียบเสร็จแล้ว มันก็จะมีออกมาทั้งหมด 4 จุดนะครับ 2 3 4 โดย 4 จุดนี้จะเป็นสายที่เอาไว้ต่อเข้าหัวแจ็คนะครับ โดยจุดแรก จะเป็นสายสีเหลืองครับ เป็นสายกาวที่ไว้ต่อกับโทรศัพท์นะครับ ส่วนจุดที่ 2 จะเป็นสีแดงครับ เป็นสายหูฟังนะครับ ส่วนจุด 3 จะเป็น สายสีฟ้านะครับ เป็นเพลงนะครับ ส่วนจุดที่ 4 จะเป็นสีเขียวนะก็เป็นสายเพนครับ โดยจุดที่ 3 กับจุดที่ 4 นั้นสามารถสลับกันได้ครับ ไม่มีปัญหา แต่จุดที่ 1 กับจุดที่ 2 จะสลับกันไม่ได้เลยนะครับ ระวังไว้ด้วยนะครับ เมื่อรู้หลักการเสร็จแล้วเราก็ไปลองทำกันเลยครับ นี่นะครับ เมื่อซ่อมเสร็จแล้วเราก็จะมาลองเทสหูฟังกันนะครับ หูฟังขวา ดังครับ ดังดีปกติครับ หูฟังซ้ายก็ดังปกติครับ ใช้ได้ปกติครับ ขอบคุณที่รับชมครับ